ดิฉันนางสาวประภาพรทองปากน้ำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขต3วันนี้มีเรื่องขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะเนื่องด้วยดิฉันได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกถึงปัญหาตลิ่งทรุดตัวรวมถึงดินสไลด์บริเวณริมแม่น้ำยมและเคยหารือถึงปัญหาในสภาแห่งนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะท่านประธานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาดิฉันก็ได้ลงพื้นที่ติดตามแล้วก็รับฟังปัญหาเพื่อหาแนวทางร่วมกับท่านอัครพลสุมงคลค่ะโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสุโขทัยท่านสจ.เนตรสมบัติและท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นค่ะถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณตลิ่งน้ำยมที่มีการทรุดตัวอย่างต่อเนื่องจาก น้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วและวิกฤตพายุวิภาค่ะโดยมีพื้นที่วิกฤตสีแดงดังต่อไปนี้ค่ะจุดที่1หมู่6ตำบลย่านยาวมีปัญหาตลิ่งทรุดตัวรวมดินสไลด์500เมตรจุดที่2หมู่6ตำบลท่าทองมีปัญหาตลิ่งทรุดตัวและพนังกั้นน้ำพังรวมถึงดินสไลด์2จุดยาว600เมตรจุดที่3หมู่2เมืองบางยมมีปัญหาตลิ่งทรุดตัวรวมถึงดินสไลด์ยาวจำนวน200เมตรจุดที่4หมู่ที่1หมู่ที่3ตำบลคลองกระจงมีปัญหาตลิ่งทรุดตัวรวมถึงดินสไลด์ยาว400เมตรจุดที่5หมู่ที่4ตำบลย่านยาวมีตลิ่งทรุดตัวจากขอบถนนลงไปกว่า 1.5 เมตรยาว100เมตรค่ะจุดที่6ค่ะหมู่ที่1ตำบลวังไม้ขอนติดต่อ มีพื้นที่ทรุดตัวนะคะแล้วก็มีขอบถนนตกลงไปเนี่ยประมาณ200เมตรค่ะแล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่7ค่ะหมู่ที่4เชื่อมต่อหมู่ที่2ตำบลวังพิพาทตัวนี้มีการก่อสร้างเขื่อนริมตลิ่งแล้วแต่ว่าขาดช่วงประมาณ400เมตรค่ะทำให้ช่วงที่ขาดไปเนี่ยเวลาน้ำมาเนี่ยก็คือน้ำล้นเข้าไปในตลิ่งแล้วก็ทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายค่ะดิฉันขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเร่งจัดสรรงบประมาณเพื่อลงไปแก้ไขปัญหาที่กล่าวมาให้กับพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบโดยด่วนขอย้ำนะคะขอให้กรมโยธาธิการเร่งรัดจัดสรรงบประมาณโดยด่วนขอบพระคุณค่ะ